เพื่อนๆ ดูพริกเล็ก ดูสิ สวย สวยจนไม่อยากเก็บ สวยจนไม่อยากเก็บ และตอนนี้คือ เพาะไว้ด้านล่างแล้วเรียบร้อย มีทั้งมะเขือเทศพริกนะคะ ปลูกใต้นี้เลย ด้านล่างจะเป็นดิน เอาดินมาโกกมาถมพูนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดูสิ สวยมาก ทางนี้อีกนะ มันถ่ายไม่หมด ทางนี้อีก เนี่ย สวยมาก ทุกกิ่ง ทุกกิ่ง พริกต้นเดียว เห็นไหม วิธีการที่เล็กทำ ตัวนี้เลยค่ะ EM เยินหมดแล้ว เนี่ยค่ะ EM ตัวนี้นะ EM มีหลายยี่ห้อ ชอบตัวนี้สุด Extra มันพิเศษจริงๆ ใช้ดีมาก มันจะทำให้พริกดก เม็ดใหญ่ อันนี้พริกขี้หนูสวน ปกติเล็กเคยปลูก เม็ดเล็กๆเอง อันนี้เม็ดใหญ่ ได้น้ำหนัก เพิ่มผลผลิต คือดกมาก ดกมากนะคะ เอาจริงๆนะ เอาจริงๆนะ ถ้าไม่ตัดกิ่งออก กระจายกว่านี้ พ่อบ้านแอบมาตัด พ่อบ้านแอบมาตัด แล้วไอ้ที่ตัดน่ะ คือติดเม็ดแล้ว แต่เล็กใช้ EM แล้ว อันนี้เรื่องจริง เล็กมานับดู นี่ก็โดนตัด นู่นอีก นับดู 5 กิ่ง ถ้าไม่ตัดจะกระจายใหญ่กว่านี้ เนี่ยค่ะ พ่อบ้านแอบมาตัด วิธีการของเล็กก็คือ ใครมีฟอกกี้หรือกระบอกฉีดก็ใช้ฉีด ใช้ฉีดทุก 5-7 วัน ฉีด 5-7 วัน แต่อันนี้พูดจริงๆ ถ้าฉีดบ่อยกว่านี้คือสวยกว่านี้อีกนะคะ อันนี้คือบางทีมันอยู่ที่สวนนาไง ไกลนะคะ ก็ได้เท่าที่ได้นี่นะคะ ขนาดเท่านี้ก็ยังสวยขนาดนี้ วิธีการของเล็กใครมีกระบอกฉีด ให้ใช้ฟอกกี้ฉีด ส่วนของเล็กคือจะใช้บัว มันง่ายทุกคน บัวคือยกแล้วก็รดแบบตัว EM เนี่ย ช่วยไล่แมลงได้ มีเพลี้ย มีเพลี้ยนะในพริก จะสังเกตว่าใกล้ๆเนี่ยไม่มีมด ถ้ามีมดมาไต่คือเพลี้ยมาแล้ว คือมดจะมากินฉี่ของเพลี้ยนะคะ วิธีการของเล็กก็คือเขย่าก่อนใช้ อันนี้นะคะบัว น้ำประมาณ 6 ลิตรนะ 1 ฝา แล้วก็คน ประหยัดมากทุกคน แล้วราคาดีมาก ราคาดีมาก วิธีการคือ คนให้เข้ากันแล้วเราก็รด แบบนี้เลย เขียวทั้งสวน รดคือมันจะได้บำรุงดินด้วย EM ปรับสภาพดินด้วยนะคะทุกคน ดินดีปลูกอะไรก็งาม นี่ กล้วยนี่คือตะลึงมาก เดี๋ยวจะถ่ายต้นกล้วยให้ดูนะ ตะลึงมากทุกคนเล็กเอา EM ไปลดที่โคนต้นโหอ้วนมากนะคะ สุดยอดจริงๆ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ไล่แมลงได้ สามารถปรับปรุงดินได้ทำให้ต้นไม้เขียวสวยแข็งแรงต้านโรค สุดยอดมากๆจ้า อย่าลืมนะ มีติดบ้านไว้นะคะ